อนุพันธ์อันดับสูงเนี่ย เวลาเขียนเขียนได้หลายแบบนะครับ ปกติเราเขียนอนุพันธ์กันแบบนี้ d by dx เป็นติดเป็นก้อนเดียวกันนะฮะแล้วก็เขียนฟังก์ชันที่เราต้องการ เช่น จะหาอนุพันธ์ของ x กำลัง2บวก 6x ก็เขียนแบบนี้ เป็น d by dx เอาไปแปะกับอะไรก็หมายถึงอนุพันธ์ของตัวนั้นนะครับ ทีนี้ถ้าจะหาอนุพันธ์อันดับ 2 เวลาเขียนตรงๆเนี่ย ถ้าเขียนตรงๆแบบไม่กำหนดสัญลักษณ์อะไรให้นะครับ เราก็ควรจะเขียนแบบนี้เป็น d by dx ของตัวที่หาได้จากเมื่อกี้นี้ คือหาอนุพันธ์ข้างในให้เสร็จก่อน แล้วก็ได้เท่าไหร่เอามาหาอนุพันธ์กับตัวข้างนอกอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเราไม่กำหนดสัญลักษณ์อะไร เวลาเราหาอนุพันธ์อันดับ 2 ก็ต้องเขียนแบบนี้ยาวๆนะซึ่งไม่ค่อยน่าทำเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เขาก็เลยมีวิธีในการย่อสัญลักษณ์นะฮะ วิธีในการย่อของเขาค่อนข้างจะสร้างสรรค์มาก เขาบอกว่าขนาดตัวแปรคูณกันหลาย ๆ ตัวเนี่ย เรายังเขียนเป็นยกกำลังได้เลยใช่ไหมฮะ x คูณ x ได้ x ยกกำลัง2คือมี 2มีเลข 2 เลข 3 เนี่ย เขียนไว้เป็นตัวยกข้างบนก็เป็นการแสดงว่ามีตัวแปรตัวนั้นหลาย ๆ ตัว ทำไมเราจะทำกับ operator บ้างไม่ได้นะครับ เขาก็มองว่า อ๋อเนี่ยเรามี d by dx เนี่ย ซึ่งมองแล้วคล้ายๆ คูณกับหารเนี่ยอยู่ตั้งอยู่หลาย ๆ ตัวนะครับ นั้นวิธีการที่เราควรจะทำก็คืออมองมันเหมือนโอเปอเรเตอร์คูณกัน <laughs> จริงๆไม่ได้คูณนะครับ มันแค่กระทำ2ครั้งนะฮะ แล้วเราจะเขียนว่ามันมี d 2 ตัวใช่ไหม ก็เขียน d แบบนี้ d เหมือน d ยกกำลังสองนะฮะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่ายกกำลังสอง แต่หมายความว่ามีการกระทำแบบนี้2ครั้ง dx ก็มี 2 ตัวนะครับ ก็เขียนแบบนี้แล้วกันในทีนี้เนื่องจาก dx มันถูกมองเป็นตัวแปรเดียวกันนะฮะ ไม่ใช่ d ตัวหนึ่ง x ตัวหนึ่ง ก็เขียนแบบนี้ แล้วก็ฟังก์ชันอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เลยเป็นข้อตกลงที่เราค่อนข้างนิยมใช้กันมากอยู่นะครับนั้นเวลาหาอนุพันธ์อันดับสูงเนี่ย เริ่มจากอันดับ 2 เป็นต้นไปนะครับ จริงๆมันสามารถจะหาอันดับ 3 อันดับ 4 อันดับ 5 ได้นะฮะ ถ้าเป็นอันดับ 2 ก็คือเขียนเลข 2 ทั้งบนและล่างนะครับของ operator d by dx ถ้าเป็นอันดับ 3 นะฮะ อันดับ 3 ก็จะเป็น d 3 by dx 3 แบบนี้ พยายามเลี่ยงการอ่านว่ากำลัง เพราะมันไม่ใช่กำลัง ประมาณนี้นะครับ อยากได้อนุพันธ์อันดับที่เท่าไหร่ก็เปลี่ยนเลขนั้น เปลี่ยนเลข 3 ไปเป็นตัว n นะฮะอันดับ 5 ก็ได้ อันดับ 17 ก็คือเปลี่ยนเลข 3 เป็นเลข 17 แค่นั้นเอง ทีนี้บางคนบอกว่าเราไม่ค่อยถนัดการเขียน d by dx เท่าไหร่คือแค่จะหาอนุพันธ์ตัวเดียวเนี่ย โอเปอเรเตอร์ประกอบด้วยตัวอักษรตั้ง 3-4 ตัวซึ่งมันไม่ค่อยสะดวกนะครับบางคนถนัดเขียน f prime แบบนี้แทนอนุพันธ์คือสมมุติว่าเราตั้งชื่อฟังก์ชันแล้วนะฮะ ก็เขียนสั้นๆแบบนี้เพิ่มขีดเข้าไป1ตัวก็จะหมายถึงอนุพันธ์แล้วนะครับ พอเป็นอนุพันธ์อันดับ2ก็เลยใช้วิธีเพิ่มขีดเป็น2ขีด อันดับ3ก็คือเพิ่มเป็น3ขีด ทีนี้พอจาก3เป็น4เนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่า ลายตามากเลยถ้าต้องขีด4ที เริ่มเยอะใช่ไหม5ที เราจะเริ่มตาลายแล้วอะเราคือ4ตัวกับ5ตัวนี่มันก็ยาวใกล้เคียงกันใช่ไหมพอ6ตัว มันต้องเสียเวลานั่งนับว่าแบบอันนี้กี่ขีดแล้วดังนั้น พอเริ่มตั้งแต่อันดับ4เป็นต้นไปเนี่ยเราจะไม่ใช้วิธีนี้เราจะเขียนด้วย วงเล็บข้างบนครับ วงเล็บ4ที่ไม่เขียนว่า f ยกกำลัง4เฉยๆเพราะมันจะไปเหมือนการยกกำลังนะฮะ ใส่วงเล็บเพื่อแยกแยะว่านี่ไม่ใช่ยกกำลังนะนี่เป็นอนุพันธ์นะ เท่านั้นเอง โอเคไหมครับ กระบวนการทำก็คือเอาฟังก์ชันที่เสร็จสรรพจากอนุพันธ์อันดับที่แล้วนะครับมาหาอนุพันธ์ทับลงไปกี่รอบก็แล้วแต่ นะฮะถ้าอันดับ2ก็คือหาอนุพันธ์2ที อันดับ3ก็คือเอาผลลัพธ์จากอันดับ2มาหาอันดับที่3แบบนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูที่การคำนวณแล้วผม ทำตัวอย่างอันนี้ให้ดูก็ได้ อนุพันธ์อันดับ2ของ x กำลัง2บวก 6x นะครับ เราก็จะได้ว่า มันก็จะเท่ากับ ถ้าเราหาข้างในเสร็จแล้วมันก็จะได้ผลลัพธ์เป็น 2x บวก6ใช่ไหมฮะ หาอนุพันธ์ทับลงไปอีกทีหนึ่งก็จะได้2แบบนี้ เหมือนที่เราทำกับ x กำลัง2ข้างบน โอเคไหมครับเดี๋ยวเราจะได้ทำกันอีกทีหนึ่งในตัวอย่าง หลายๆข้อนะฮะ สรุปกระบวนการอีกครั้งหนึ่งเป้าหมายสำคัญที่สุดของการ หาค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์และสัมบูรณ์เนี่ยโดยเฉพาะสัมบูรณ์นะครับ มันคือการที่เรา mark จุดได้เป็นจุดต่างๆที่อยู่บนฟังก์ชันได้เลยโดยที่ไม่ต้องวาดกราฟมาดูนะฮะแล้วก็ tag ได้ว่าจุดพวกนี้จุดนี้เป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์จุดนั้นเป็นจุดสูงสุดสัมบูรณ์อะไรแบบนี้ โดยที่ กระทำการทุกอย่างจากการคำนวณจากฟังก์ชันตรงๆ กระบวนการก็จะเหมือนที่พูดไปในคลิปก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเราจะต้องเริ่มจากการหาจุดวิกฤตทั้งหมดใช่ไหมครับจากสมการ f prime x เท่ากับ0พอได้ค่า x เราก็จะมี x 1 x 2 x 3หลายๆตัว ที่เป็นจุดที่ทำให้ f(x) เท่ากับ f prime x เท่ากับ0นะครับ จุดเหล่านี้เราต้องเอาไปทดสอบ กับอนุพันธ์อันดับสูง นะก็คือหาอนุพันธ์อันดับ 2 แล้วก็เอาเลขเหล่านี้แทนลงไป แล้วก็ดูว่ามีค่าเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ ถ้าเป็นบวกก็แปลว่ากราฟตรงนั้นมันหงายอยู่ จุดวิกฤต จุดนั้นก็จะทำให้ ไม่ใช่ทำให้จุดวิกฤตจุดนั้นก็จะสรุปได้ว่าเป็นจุดต่ำสุด กลับกันถ้าแทนลงไปในอนุพันธ์อันดับ 2 แล้วได้ค่าเป็นลบ ก็แปลว่ากราฟมันกำลังงุ้มลง มันเป็นกระทะคว่ำจุดวิกฤตตรงนั้นก็จะทำมันก็จะได้กราฟที่เป็น จุดวิกฤตจุดนั้นก็จะกลายเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์นะครับ ส่วนการจะเช็คว่าเป็นจุด สูงสุดสัมพัทธ์หรือสูงสุดสัมบูรณ์นะครับ ก็ต้องเอาจุดสูงสุดสัมพัทธ์ทั้งหมดที่อยู่ใน list ของจุดวิกฤตเนี่ยมาเทียบกันนะครับว่าตรงไหนสูงสุดรวมกับ ค่าฟังก์ชันที่ขอบ อย่างที่ได้แสดงให้ดูไปว่าบางทีตรงระหว่างกลางเนี่ยไม่มีจุดสูงสุดสัมพัทธ์เลย แต่มันมาสูงสุดตรงที่ขอบ เพราะว่าขอบมันไต่ไปปุ๊บแล้วก็สุดโดเมนตรงนี้พอดีดังนั้นไม่มีใครสูงกว่านี้ได้แล้วนะครับ ก็เลยต้องเอาค่าที่ขอบ มาเทียบกันด้วย โอเคนะครับ นี่คือเนื้อหาสำคัญของ การหาค่าต่ำสุดและสูงสุด โดยใช้อนุพันธ์นะครับ